สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมีแฟนคลับมาเอาหญ้าเป็นมื้อที่สามแล้วพี่น้อง มื้อนี้คือว่าเป็นมื้อสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อใหญ่ มาแต่บ้านไหนเนาะครับ
มาแต่ทงเสียก
บ้านทงเสียกเนาะ
เอ่อทงเสียก
เฮาเลี้ยงหยังเนาะ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวเนาะ
แม่น
อันงัวหลายเถอะบ่
งัว ประมาณสามสิบนี่ละกับ
ปาดสามสิบ
งัวนมแน่
งัวนมก็มี
แม่นงัวนมเหมือนงัวเถิกนะงัวเถิกงัวขวัญ
โอ้งัว งัวเถิกนมโอ้เลี้ยงงัวขุนบ่ขุนนมบ่
แม่น ขุนงัวนมพร้อม
โอ้บ้านนี้ก็งัวบามัน
งัวบามัน
อืมบ้านนี้
มี มีพอพันธุ์ บามันเลือดร้อย
โอ้พอผสมพันธุ์ก็มีเนาะเลือดร้อยบ่
แม่น
เฮารับผสมพันธุ์บ่นี่
อ่า ช่วงนี้ยังบ่กล้าออกสม
โอ้บ่กล้าออกแต่ว่าจะเก่าก็ไปอยู่
<laughs> ไปอยู่
โอ้
ย่านลำปี
อย่าลำปีเนาะอันสมมันนี่ราคาสมเฮาสมเท่าไหร่พันเท่าไหร่
อัน เลือดร้อยนี่สมสองพัน
ม่านหนึ่ง โอ้สองพันเฮาเฮาไปสมเอง
แม่น
ไปฮอดเฮือนเนาะบริการฮอดเฮือนเนาะ
ไปฮอดเฮือน
โอ้เลือดร้อยงามงัวงามเนาะ
อ่า งัวงามเลือดร้อยรับประกันรับประกันติด
เลือดร้อยรับประกัน รับประกันจนติด
แม่น
โอ้ แล้วบัดนี้งัวอันแดงบามันเฮาน่ะเป็นเศร้า
แม่น
โอ้ บัดนี้เฮาเลี้ยงแนวทางการเลี้ยงเฮาเลี้ยงจังได ให้ให้อาหารมันนี่
เรื่อง ให้อาหารกับ หัวอาหารเปียกมันล่าง
โอ้ อาหารเปลือกมันล่าง
กับหญ้าเสริมหญ้า
อืมหญ้าเสริมเอาแต่ว่าหันหญ้าปลูกคือจังซี่ยังหันได้ปลูก
ยังพันปลูก
หันปลูกจักเที่ย
แมน
โอ้บัดนี้สิเอาหญ้าไปปลูก
ปลูกแต่อัน แมน
สิปลูกจักไรเฮาไปปลูกนี่
ปลูกประมาณสามไร่
สามไรเนาะแต่ว่าอันหญ้าอื่นนั่นมีอยู่
สามไร่ก็กว่า มีอยู่หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปีย หญ้าหวาน
หญ้าหวาน
จักไรครับปลูกไว้ซุปเนี่ย
มีอยู่ ห้อยบ่ บ่ถึงสามไร่อยู่บ่
บ่ถึงสามไรแต่มันพอกินบ่บัดนี่
ปลูกอยู่สวน ก็พออยู่ตัดบ่ทัน
โอ้ตัดบ่ทันมันจะแต่มันหันยากน้ำสับเนาะ
เจ้าของไปตัดบ่ทัน นั่นละ
ยากน้ำสับ
ยากน้ำเอาไปสับไปอัน
อืม เฮ็ดเฮ็ดจังไดจังฮู้จักว่าหม่องนี้มีหญ้าบัดนี่
ลูกเบิ่งใน
ลูกชายลูกโอ้ลูกชายเบิ่งในคลิป
เออ ในคลิปแน่
โอ้ได้ YouTube เนาะ ในช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรลงไว้บ่
แมน
เออเพิ่นเลยเห็นเพิ่นเลย สั่งจองมาเนาะ
เลขจองมา
โทรจองมา มื้อนี้ก็เลยมาเอาพี่น้องพี่น้องทางอัน บ้านทงเสียกเนาะบ้านทงเสียกพี่น้องเป็น
ตรงเสีย วาลิ
เจ้าแรกวาลิตเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาหลายเจ้าอยู่พี่น้องก็สิมาเบิดมื้อนี่ล่ะคาดว่าสิเบิดหญ้ามื้อนี้พี่น้อง อันผู้ใดยังบ่ได้มาเอารอบหน้าเด้อพี่น้องเด้อจังเอาจังจองไว้ เดี๋ยวรอบหน้าจังมาจองอีกทีนึงพี่น้องแต่ว่ารอบสำหรับรอบนี้เบิดพอดีพี่น้องมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว ตัดหญ้าส่งลูกค้าเด้อพี่น้องเด้อ มือสุดท้ายแล้วพี่น้องมือนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าบ่ไกล สามสิบโลขึ้นไปพี่น้องส่งได้อยู่คันเกินสามสิบโลส่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันอันรถมันรถโบราณพี่น้องมันไปบ่ฮอด เครื่องมันบ่ค่อยดีหันระยะสามสิบโลยี่สิบโลลงมานี่ก็ส่งได้พี่น้องส่งได้อยู่ ก็บวกราคาส่งบวกราคาค่ารถใส่จักหน่อย แต่ว่าหันสิไกลสามสิบโลขึ้นไปไปส่งบ่ได้พี่น้อง มันเป็นรถโบราณ รถเก่าสมัยเก่าแต่ว่ามันมาเฮ็ดสีใหม่ซื้อมันคืองามพี่น้อง อย่ามันแล่นมาฮอดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่ต้องการหญ้าก็ได้ แต่ว่าสำสำหรับหญ้ารอบรอบรอบนี่นั่นเบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว คือมื้อสุดท้ายแล้วเบอร์นี้ มื้อเช้านี่ก็มาเอาคันนึงแล้วพี่น้องเต็มรถคันบัก นึงนี่เที่ยวที่สองแล้วก็ยังมาอีกอยู่พี่น้องมาจากภูพานแน่ นะธาตุพนมแน่กำลังมาแล้วก็สกลนครก็ มาอีกหลายเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้เทิงไปส่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่ต้องการหญ้าก็รอรอบหน้าพี่น้องรอบหน้า รอบหน้าอีกสองเดือนสองเดือนยังเจอกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องแฟนคลับมาเอาหญ้าพี่น้อง มือสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกขั้นหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ มาเบิดมือเด้อพี่น้องเด้อมือเด้อ
ว่าได้โลเป็นเงินจักบาท มันก็ยากกันเป็นเงิน คนเอิ้นเจ้าพ่อเจ้า
มา มาแต่ไสบ้านนี่
มาแต่ผู้พานกันยังว่าคุณน่ะ
โอ้ผู้ท่านเนาะผู้ท่าน
รีวิว
ห้องพ่อ อายุอายุบ่ทันหลายเลยห้าสิบห้าของผม
นั่นเจ้ายังน้องข่อยอยู่
ยังน้อยอีกเนาะ
อ้า
มันมันเห็นกันมันเห็นหน้ากันเนาะเห็นแต่เสียงได้ยินแต่เสียง
อ้า ข่อยอันข่อยอีกปีเดียวข่อยก็ได้เงินกินกินเงินละหลวงแล้ว
โอ้ โอ้จะได้กินมีเงินเดือนแล้ว โอ้ยมันได้ยินแต่เสียงเขาเจ้าคนห้องพ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่ พ่อใหญ่ไหนเนาะมาเบิ่งหน้านี่นะ <laughs> อยู่ผู้พานเนาะเขาเลี้ยงหยังบ้านนี่
เลี้ยงงัวเนี่ยดิ
เลี้ยงงัวเนาะงัวงามบ่
แม่น งามหลาย
โอ้งามสิไป
แต่ว่าเราสิอยากขายออกจากสองตัวให้ให้ไปรีวิวขายให้ซั่นเด้
โอ้จะขายเนาะ ครับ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 
อันเพราะว่าอัน
อืม
เบิ่งแต่อยู่ใน YouTube เห็นแต่อันผู้ใหญ่สาธิตตายสูงแล้วอยู่ไสบ่
อ่า อ่าจะ เสี่ยวพญาสายตาสูงมาไปนำ
เออเอาแล้วมาโหลดเอาไปรีวิวให้เนี่ย
มือมือไปรีวิวนั่น อ่าอ่า
อัน อันพวกน้องพวกนุ่งข่อยข่อยเอาอันส่งอันข่อยแซ่ต่อน่ะแหม่
อ่าอ่าอ่า
เขาเบิ่งแล้วเขาหัว
<laughs>
อันหน้าข่อยหัวจนบ่กินข้าวจนเหี่ยวหยอดก็ยังหัวหลายอันหัวตอนเจ้าบอกแล้วว่าเอาบอกเบอร์โทรศัพท์มาแหม่
บ่ เออ บอกเบอร์บอกเบอร์ติเอ้ยเราคนว่า
ก็ศูนย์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 ยังไงเป็นว่าบัดนี้โอ้
คนเว้ายากเลยคนพิการทางเว้า
ยผู้หัวก็หัวจนน้ำตาไหลกันยังว่า
อืม มองเขาปลูกบ้านมีน้ำบ่นี่
พอดีแซะๆก็เลยเดี๋ยวนี้
โอ้แช่ๆเขาปั้น
เพราะว่าข่อยข่อย
ปั้นเป็นตมเด้
เออข่อยเกตคือจังซั่นละข่อยเกตข่อยเกตออกให้มันเป็นเดินแล้วบัดนี้ข่อยก็เฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่ไว้ลูกเคยข่อยมันก็เอาน้ำปล่อยใส่
ปั้นเป็น เออบ้านนานานาฝนมันเปียงน้ำตกบ่
แป้งออกได้
เอออย่าให้น้ำขังเลยเด้มันบ่มักน้ำเด้มันมักซุ่มแต่ให้บ่มักน้ำปานใด
อืม อืมอืม อืม
ปลูกประมาณไร่หนึ่งเนาะ ไร่กว่าๆบ่
สี่ไร่พุ่นแหล้วทั้งหมดอยู่หั่น
โอ้แต่ว่ามัน
แต่มันสิพอบ่ซั่นเด้
มันบ่พอเนาะก็เอาซ้ำมันได้เนาะ
เอาซ้ำได้หั่นแหละ
บ้านเขาบ่ต้องไปบ้านที่ดอกบ้านห่างๆเอาก็ได้มันจิแพ้ของมันเองดอก
อันมันเกิดเงินได้จังใดกว่าละเงินหลาย
มันมันเกิดก็คือจังนี้นี่เห็นบ่มันยังเกิดเนาะ แต่ว่าเจ้าต้องแช่น้ำไว้ได้ที่แรกนั่น แช่น้ำไว้จัก สามสี่มื้อ
หนึ่ง ว่า
ให้มันแห้งเองบ่ต้องเป้งออกน้ำนั่น วิธีปลูกเคยเบิ่งเหียไป
ข้อยก็เห็นแต่เจ้า บ่แม่นแผงพื้นนี่บ่ที่เจ้าออก
เอออันนี้ปลูกแห้งมันจะมีปลูกแห้งปลูกเปียก
วิดีโอ
ปลูกแห้งก็คือปั้นแห้งอันปลูกเปียกก็คือมีน้ำ
ปลูกเปียกนั่นล่ะ นั่นล่ะโห้ยข้อยเห็นเจ้าห้อยไปนั่นล่ะ
เขาเองคือตกก็เคยตกกาบ่ เคยตกเออตกกา
ข้อยเห็นเจ้าห้อยห้อยห้อยไปแล้วข้อยก็เห็นเจ้าเอารถไถมาหันปั่นได้บัด
เออ อันนั้นอันนั้นปลูกแห้ง
บ่
อันปลูกเปียกเจ้าต้องเฮ็ดคือตกกาเดี๋ยวปั้นให้เป็นตมเป็นเล่นแล้วเจ้ามอบ เอาไม้กระดานมอบให้มันเรียบเขาจะตกกาได้ไหม
เออ
เจ้าก็เอาท่อนพันธุ์ไปวานแล้วก็เจ้าเอาไม้มอบท่อนพันธุ์นี่คือเอาคนลากเนี่ยอย่าเอารถลงไปเหยียบอีกเด้
แม่นบ่
หลังจากวานแล้วนะ เฮา
เอาห้อยเฮาห้อยคือห้อยกานี่
เออห้อยห้อยกาห้อยทิ่มไปบานเฮาก็เอา
เฮาเอารถไถหน่อยอันนั้นอัน
อย่าไปเหยียบรถไถน้อยเหยียบคือตายเบิด
ตายเบิดอีก
หลายตายหลายคนแล้ว
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัด
เอาไม้กระดานหรือเอาไม้ท่อ
ใส่กระดาษจังได
พี วี ซี ก็ได้ท่อ พี วี ซี ยัดขี้ตมใส่ ให้มันหนักแล้วก็เชือกผูกแล้วก็ดึงย่างดึงมอบให้มันเบิด
อ่า ให้มันนั่นจมลงในขี้ตุ่ม
ให้มันติดตม
เออที่แรกมันก็เฮ็ดซั่นเอา
แล้วก็แล้วแล้วว่า กาว่าปล่อยให้น้ำมันแห้งเองหลังจากหันเขาก็เติมน้ำใส่พอจิเจียนี่บ่มันให้น้ำท่วมได้บ้านนี่
เออเออเออ
พอจิเจียมันซุ่มกับคู่ก็รักษาละความชื้นไว้ตลอดเด้อขึ้นเองง่ายๆ
มันก็เป็น น้ำพอส่ำใดส่ำหนึ่งแหละมันบ่ถึงขนาดที่แสคักหั้นนะ
เออต้องรีดเด้อย่าให้แห้งเด้
เออ
ให้มันหน่อยก็เติมน้ำสักก้อนตอนแรกเนี่ยเติมน้ำอีก น้ำยังบาดนี่น้ำห้วยหรือน้ำโซล่า
น้ำมันไดโว้ข้อยนี่ไดซัมเมอร์พุ่นเนี่ย
น้ำบาดาล น้ำบาดาลบ่ เสมอ กระสันเจ้าก็พ่มดูๆเอาหดดูๆเอาใส่สายยาง
อืม
หดเอา
มันซัมเมอร์น่ะตัวใหญ่สปริงเกอร์ใหญ่แล้ว
เออนั่นก็ได้คือกันเขาพ่มตลอดพ่มตลอด
เออ สปริงเกอร์ใหญ่แล้วมันปล่อยใส่
ทำไม ให้มันเกิดซะก่อนเขายังป่าได้ อย่าไปตายอย่าไปตากแดดแห้งเลยเด้ นี่เจ้าว่านซ้ำนี่เห็นบ่ว่านซ้ำมันเฮียนี่ซ้ำนี่นี่ว่านซ้ำนี่
เออ
ยางบางเด้นี่ยางหนาก็เพิ่มยังน้อย
อืม
แต่ว่าเจ้าต้องว่านให้มันทั่วเน้นให้มันทั่ว อย่าพาว่านหนาเด้ด้านหนาบานนี่ว่านไปแล้วบานนี่หญ้าว่าพ่อหญ้าเบิดบานเหลือเดินมึงไงเด้อบาน
<laughs> เขาต้องวันกะว่ามันพอดีก่อนค่ะมันเหลือเขาจังเอาไปห้อยหม้องใดมันบาง
เออเจ้าเอาไปปลูกนี่มันจะได้ประมาณไร่ไร่ไร่กว่าๆนี่ละหันหันหันสี่ร้อยโลมันสิประมาณไร่กว่าๆไร่นิดๆสิพอดี
อืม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 
ที่เหลือเจ้าจังขยายเอา
แม่น
เออเจ้าจะพาเอาให้พ่อทีเดียว
ข้อยเคยเอามาปลูกแล้วตั้งช่วงหน้าฝนนั่น
อืมอืมอืม
มันยาวคือหยังนี่
อืม สวัสดีครับมาแต่ไสน้อยไงบ้านนี่
โอ้มาไกลอยู่เด้
มาทางไหนบ้านนี่
ธาตุพนมพุ่นเด้
ธาตุพนมโอ้ยทั้งฝุ่นบ่มีบ่
ไอ้มันมันแก่บ่ทันครับ
โอ้มันยาวบ่ท่านเนาะมันคือกันเลยเนาะมันก็
อ่า ท่านไอ้ไอ้ไอ้ต้องมีนา
ต้องมีน้ำเนาะ
ครับ
เฮาเฮาเลี้ยงหยังบ้านอยู่หั่น
เลี้ยงวัว
เลี้ยงงัวเนาะงัวหลายแท้บ่
แปดเก้าตัว
โอ้งัวหลายเนาะเฮาไปปลูกนี่สิปลูกพื้นที่จักไรนี่
ไอ้ประมาณไร่ครึ่งนี่แหละครับ
ไร่ครึ่งไร่ครึ่งเออไร่ครึ่งบ้านนี้มีน้ำบ่เนาะ
มีมีมีแต่ว่าผมบ่ทันได้สูบใส่เลย
น้ำนี่ เอ้า
ผมไถไว้ซื่อๆไถปั้นไว้ซื่อ
ไถปั่นไว้ที่เขาเรียบบ่
ๆเรียบไอ้กัด ปรับให้เรียบแล้วมันเป็นไถนาเนาะ
โอ้เจ้าอันนั้นเดี๋ยวเจ้าบ่ต้องสูบหาในสูบนี่ เจ้าไปเจ้าเล่นแผนไม้รถไปนี่เจ้าไปปั้นให้มันเรียบ ปั๊บให้มันเรียบเครื่องข่อยเห็นบ่เดินของข่อยนี่สิเรียบระบาดนี่แล้วก็ปั้นแล้วเจ้าท่อนพันนี่ไปวาน
อ่า
วานเลย วานแล้วเรียบร้อยปุ๊บมันบ่ อีกสูตรนึงเนาะนี่ ระบาดนี่เจ้าก็เอาลอตเตอรี่เจ้ามาปั้นแต่ว่าเจ้าเปิดดากมันขึ้น เห็นบ่ในลอตเตอรี่ที่เรื่องเขาปิดดากมันไปมีปิดเด้ รถเจ้าของหรือจ้างเขานี่
อืม ไอ้จ้างเขาจ้างเขา
บอกเขาว่าฝากระโปรงท้ายมันนั่นให้เปิดขึ้น บ่ให้งับลง
โอ้ให้ให้ให้ปั้นแห้งก็ได้มันบ่
ปั้นแห้งก็ได้ปั้นแห้งแต่ว่ามันหาจะบ่เกิดคือบ่เกิดบ่เกิดคักคือปั้นตม
เอาคือคือคือ คือบ่สูบน้ำใส่รถซั่นครับ
เออหันมีน้ำหลายคือสูบน้ำใส่เลย
เออนั่น น้ำเทิงน้ำสาเทิงน้ำไอ้นั่นนี่แหละครับครับ
โอ้น้ำหลายอยู่เนาะ แต่ว่าเจ้าหันเจ้าไปหันเจ้าสิได้ปลูกว่ามืออื่นนี่
ปลูกมื้อนี้แหละ
ปลูกมือนี่มันบ่
ครับ
ปลูกทันเนาะ
ครับ
โอ้มันบ่หลายเนาะมันทีบ่หลายเนาะ
มันที่บ่หลายเพราะว่าผมเตรียมไว้แล้วเนาะ
เออเออ เออเจ้าหันหันมันมีน้ำเนาะเจ้าสูบน้ำใส่เจ้าก็ปั้น
ครับ
ปั้นเป็นตมคือตกกาตกกาเคยตกอยู่เนาะ นั่นละ
เห็นเคยเห็น
เอาชาวนาตกกาละเขาปั้นเรียบร้อยเขามอบพอก่อนนี้ ปั้นแล้วต้องต้องใส่ไม้มอบ ปั้นรอบแรกมันบ่ รถรถลอตเตอรี่นะปั้นรอบสองเขาเอาไม้กระดานติดท้ายลอตเตอรี่เขาไปนั่
แล้วเขาวานเลยมันมาบัดนี้แต่ค่อยวานที่หลังมัน
เขาสิเขาสิเออให้มอบมอบให้มันเรียบๆเป็นคือเฮาสิว่านก้านี่
อืมครับ
เฮาจ้างเอาท่อนพันไปวาน
อืม
วานเน้นให้มันทั่ววานแช่น้ำไว้โลดหันน้ำไหล หันน้ำบ่ไหล หันหันมันยังบ่จมหันบ่จมน้ำให้เจ้าเอาแป้นไปลาก
ครับ
ไปรีดให้มันจมน้ำแต่ว่าเจ้าจะเอารถไถน้อยเดินตามไปเหยียบเด้อ บ่ได้เด้กับคนยำก็บ่ดี ให้เอาแป้นไปลูบให้มันลงจมลงน้ำซื่อๆกะกับพ่อซ้ำนั่นกับพ่อ
ครับ ครับ
อืมมันปลูกบ่ยากหรอกเจ้าก็ขังน้ำไว้ให้มันแห้งเองมัน
โอ้อันนี้มันสิบ่ได้นั่น ไอ้มันมีหม่องที่ผมปลูกไว้นั่นมันประมาณประมาณไอ้งานจังซี่ล่ะ
เขาเคยปลูกแล้วมันบ่
ฮะ
เขาเคยปลูกแล้ว
ไอ้เคยปลูกอยู่
โอ้บ่ยากคันเคยปลูกเคยปลูกเคยเคยเคยปลูกนั่นล่ะ
อืม
ง่ายๆง่ายๆ ขึ้นหญ้าพี่น้องขึ้นหญ้าให้แฟนคลับเพิ่นมาเอาหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ มือสุดท้ายพี่น้องมือสุดท้าย คันละพันก็มีคันละสองพันก็มีสามพันก็มีพี่น้องเพิ่นมาเอามื้อเช้านี่ ก็เหลืออยู่ รอเบิ่งรอบบ่ายพี่น้อง หันรอบบ่ายก็บ่เบิดก็คือ เหลือบ่หลายพี่น้อง เหลืออยู่นี่ประมาณจัก ตันหนึ่งหรือตันครึ่งพุ่นแหละพี่น้องที่เหลือนี่ เดี๋ยวรอเบิ่งรอบบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ